สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะทำคลิปไว้เลยนะคะ กับหัวข้อ เอ้ยไม่สิต้องขอขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้กับช่องนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำ Pick a Card เช่นเคยนะ ก็จะเป็น card ที่วาดรูปเองนี่แหละ กับหัวข้อที่มีชื่อว่าใครนะคะกำลังคิด 18 บวกกับเรานะคะ คนไหนนะคะ คนในที่นี้อาจจะเป็นใครก็ได้ คนในโซเชียล โลกออนไลน์ คนที่รู้จักเรา คนใกล้ตัว เพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามนะคะ ที่คิด 18 บวกกับเรา แบบสมองหัวเขาเนี่ย คิดในเรื่อง 18 บวกนะคะ ทำไมฉันทำคลิปแนวนี้ฉันต้องแบบ เป็นเรื่องธรรมชาติมนุษย์นะคะ โอเคนะคะ มีทั้งหมด 3 กองนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยนะคะ 1 2 3สวัสดีค่ะ กองที่1นะคะ หัวใจนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่เด็กนี้นะคะ ในการทำนายนะคะ ไพ่เซ็กชวลนั่นเอง ว่าใครนะคะ คิด 18 บวกกับเรา ขอ clarify ไพ่ ใครคิด 18 บวกกับเรานะคะ เขาจะเป็นใคร กองที่1 กองหัวใจ ให้เรานึกถึงคนนั้น หรือใครก็ตามนะคะ King of Swords เอาตรงเลยว่า คุณน่าจะรู้จักนะคะ King of Swords หรือว่าเป็นคนที่เป็นม่ายนั่นเองนะคะ คนที่มี หรือใครก็ตามที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าเขาเป็นม่ายก็ได้นะคะ คนที่มีพันธะหรือว่าไม่มีก็ได้ เท่าที่ดูนะคะ แต่ถ้าเท่าที่ดูแล้วเขาค่อนข้างที่จะมีวุฒิภาวะความคิดหรือว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเรานั่นเองนะคะ เป็น King อะเนาะ King of Swords นะคะ คนนี้จะออกแนวที่แบบขรึมๆนะ เหมือนจะนิ่ง เหมือนมีภาระหน้าที่เยอะสิ่งหลายอย่างมาก เหมือนถ้าเรามองแล้วก็ปกติ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เขาเนี่ยมีแอบคิดนะ อยากให้เราตามใจด้วย เขาจินตนาการแบบนั้น เอาง่ายๆเหมือนเขาจินตนาการด้วยนั่นแหละนะคะ คนที่เป็นม่ายอ่ะ คนที่แบบเราอาจจะดิวอยู่นะคะ Knight of Swords มีแต่แบบ King Knight of Swords แสดงว่าคุณเป็นผู้หญิงแล้วมาเปิดไพ่เนี่ย เอาตรงๆนะ เขาวาดฝันเหมือนเขาเนี่ยสามารถที่จะควบคุมตัวคุณได้เวลามีอะไรหรือว่าเขาจินตนาการถึงเรื่องเซ็กส์นั่นเองนะคะ คนนั้นนะ Six of Swords ไพ่ดาบเกิดขึ้นอีกแล้ว ไพ่ดาบเกิดขึ้นอีกแล้ว Six of Swords นะคะ ส่วนใหญ่เป็นพลังงานของคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา นะคะ เป็นพลังงานคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา แถมไพ่ทั้ง3ใบเนี่ยออกไปในทิศทางที่แบบว่า เขาเป็นฝ่ายควบคุมเราอะ เขาน่าจะแบบ เป็นผู้ใหญ่กว่าจริงๆนั่นแหละ นะคะ แล้วก็มองว่าเราเป็นเด็ก เขาสามารถที่จะ control เราได้ตอนมีอะไรกัน หรือเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ในที่นี้เท่าที่ดูแล้วอาจจะเป็นคนที่เคยคุยนั่นแหละค่ะ คนที่เราเคยคุยเคยผ่านเคยอะไรอย่างเงี้ย เคยเจรจาพูดคุยกันนะคะ แต่มันไม่ได้ขึ้นว่าเป็นคนในทำงานหรือว่าคนใกล้ตัวนะ แต่ทั้งนี้ก็ประกอบกับสถานการณ์ของพวกคุณนะคะ ที่แน่เป็นไม่ เป็นคนที่เคยมีพันธะมาก่อน คนที่มองว่าตัวเองเนี่ยเหนือ เป็นผู้ใหญ่กว่า The Lovers นะคะ แล้วเขาก็มีความเป็นเด็กด้วยนะ คนนี้นะ คือเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงจริง แต่ว่าบางมุมเขามีความเป็นเด็ก แล้วยังมีความที่แบบว่า เหมือนแบบว่าถ้าเขาจินตนาการถึงเราเนี่ย เขาจะคิดเรื่องแบบท่วงท่านั่นนี่เยอะแยะเยอะสิ่งนะคะ The Lovers เนี่ยถึงมันจะเป็นชายหนึ่งหญิงสองก็จริง แต่ว่าตามความที่เราทำนายนะคะ เขาจินตนาการนะคะ เขาจินตนาการถึงเราว่า เขากับเราเนี่ยจะต้องมีท่าอะไรบ้าง ฉันพูดอะไรอะเขินอะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็มองว่าถ้าสมมติว่าได้คบคุยกับคุณเนี่ย ก็คงแบบน่ารักใสๆ แต่จริงๆคือแบบเก็บอาการนะคะ เห็นไหม Three of Pentacles ท่วงท่าใหม่ๆ เขามองแบบลึกมากอะโอ้โห คนอะไรเนี่ย แสดงว่าเขาผ่านประสบการณ์มาสูงนะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบขำๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ Seven of Swords แต่เอาตรงนะคนนี้เขาแค่คิดค่ะ เขาไม่กล้าเข้าหาเราหรอก เพราะอะไร เพราะว่าเขามีตำหนิไง ตำหนิอาจจะมีแบบมีลูกติดหรือว่ามีแบบเคยมีปัญหาครอบครัว หรือว่าเคยหย่าร้างเคยอะไรมาก่อนโดยที่เขาเนี่ยเป็นฝ่ายผิดในความสัมพันธ์นั้นๆ อาจจะผิดเพราะว่าเขามีนิสัยที่แย่บางสิ่งบางอย่างอะไรประมาณนี้เหมือนเอาง่ายๆคือเขายังมีข้อด้อยกว่าเรา เขาไม่กล้าเข้ามานะคะ แต่เขาเนี่ยมีความที่แบบว่าแอบคิดไง แอบจินตนาการ แต่ไม่ได้แบบต้องทำจริงหรอก คนนี้น่าจะไม่ นะคะ ก็ไม่รู้ว่าคือใคร เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้านะคะ เขาอยากบอกอะไร เท่าไหร่ละ ไพ่นางฟ้า Passion แสดงว่าคนนี้ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วมี passion กับเรา คนที่มี passion กับเราได้นานๆเนี่ยคือแบบสุดยอดจริงๆนะ แสดงว่าชอบจริงๆนะคะ Deception แต่เขาก็บอกไปแล้ว ว่าภายนอกเขาดูเหมือนแบบนิ่งๆขรึมๆเหมือนไม่คิดอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้จักกันนะคะ แต่จริงๆเขาคิดค่ะ Healing Family Issue นั่นไง คนที่มีปัญหาครอบครัว หรือเหมือนตั้งแต่แรกที่เกริ่นมาว่าเขามีครอบครัวอยู่หรือเปล่า แต่ แนวโน้มก็คือเขาน่าจะเคยมีปัญหาครอบครัว ในเรื่องอื่นๆด้วยเนาะ แล้วเขาก็เป็นม่ายอะไรประมาณนี้นะคะ มาก่อน เขาก็กลัวว่าถ้าสมมุติว่าจะเดินความสัมพันธ์อะไรกับใครก็ตามเนี่ยก็คงต้องมีปัญหาอีกหรือเปล่า เขาแค่กลัวนะคะ แล้วก็ไม่กล้าเขาเดินเข้ามาหาเราด้วยคนคนนั้นนะ Soulmate เขาแอบจิกหมอนค่ะ แต่ตัวเราเราไม่รู้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าใช่ตาคนนั้นคนนี้ไหมคนที่แก่กว่าคนอะไรก็ตามเข้าไปอีกทีแล้วกันเนาะเขาก็มองว่าเนี่ยเป็นคู่กันได้นะ ถ้าเป็นเนี่ยคือแบบน่ารักใสๆคือไปกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ You deserve love ซึ่งเขามองว่าคุณน่ะน่าจะเหมาะสมรักที่ดีกว่า เขาไม่กล้าเข้ามาหรอก นะคะ เขาไม่กล้าเข้ามาแน่นอนคนนี้นะคะ หรือถ้าเข้ามาก็เราก็จะรู้ว่าเขาอาจจะไม่คิดอะไรแบบนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่ โอเคนะ ตรงนี้ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ กองที่1 บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กองที่2นะคะ กองที่2 The Sun นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวขอปรับกล้องหน่อยแป๊บ แสง โอเค แสงเยอะไหม กองที่2นะคะ The Sun ต้องปรับแสงอะมันไม่ได้ นะคะ กองที่2 The Sun โอเค เดี๋ยวเราขอ clarify ไพ่ก่อนนะคะ เรามาดูว่าใครกันนะที่คิด 18 บวกเรื่องเซ็กกับเราในหัว นะคะ เหมือนสว่างเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ขอปรับใหม่ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้อ่ะ โอเค แค่นี้ก็พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวมันจะสว่างไป หรือเปล่าอ่ะ ฉันมีปัญหาอะไรกับกล้อง โอเค ขออภัยด้วยนะคะ ไม่เสียเวลาแล้ว หุย The Tower คือแค่ตกใจค่ะ เขินหน้าไพ่ เห็นไพ่แล้วเขิน คนเนี้ย เอาตรงๆนะ The Tower เกิดขึ้นในที่เนี้ย เขาเป็นคนที่ เป็นคนเฉยชา ภายนอกนะ คิดดูนะ ใครนะ เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเฉยชา แต่จริงๆเร่าร้อนมาก เร่าร้อนมาก ดูเหมือนเฉยชา แต่จริงๆไม่ใช่ Nine of Pentacles นี่ ดูเหมือนเฉยชานะคะ แต่จริงๆเนี่ย แอบคิด แอบมอง แอบจินตนาการ คนนี้ค่อนข้างออกแนวโรคจิตอะ ดูสิ มีตัดผมเราด้วย ขนาดแบบมีเซ็กส์ยังทำหน้าเฉยๆเฉยชาด้วยอะดูสิ ออกแนวโรคจิตนะคนนี้นะ นิ่งๆไง อาจจะ เป็นคนแบบ สุขุมลึกๆ ดูแบบ ดูเหมือนไม่หื่น ไม่ใช่คนแบบหื่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่อ่ะ นะคะ Four of Swords โอ้ เขามีความโรคจิตซาดิสนิดๆนะ คนนั้นนะ ลึกๆเลย มีความซาดิสในตัว คนนั้นคือแบบ เอาง่ายคือเซ็กจัด หรือว่ามีความซาดิส คุณดูสิ คือชอบความรุนแรงด้วยนะ คนนี้นะ ชอบความที่แบบ คือต้องเป็นฝ่ายกระทำ อุ๊ย แสงเยอะไปปะ ต้องขออภัยนะคะ ฟังแค่เสียงเอาเนาะ คนนี้ต้องเป็นฝ่ายกระทำ เขาจะชอบมาก เป็นฝ่ายควบคุมโดยที่แท้ทรูเลย นะคะ เท่าที่ดูนะ แล้วคนนี้อายุก็ไม่ได้แบบ แก่หรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่มีแบบซิกแพค ดูทั้ง3ภาพแล้วเขามีซิกแพค มีกล้ามล่ำๆ ดูเหมือนแบบออกกำลังกายบ่อยมาก เหมือนไม่คิดเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย แต่จริงๆไม่ใช่ คือแบบ ใครเนาะ King of Cups นะคะ แต่ก็มีมุมอ่อนโยน เหมือนที่ว่านะคะ เขาเหมือนจะมีโรคจิต แต่เราก็ยังคลับคล้ายคลับคลาอยู่ เพราะว่าเขามีคนสองคนในร่างเดียว นะคะ เขามีมุมอ่อนโยนในตัวเองนั่นเองนะคะ มีมุมอ่อนโยน อยากดูแล อารมณ์เหมือน Fifty Shades อะ Oh my god จริงนะ มีความซาดิส คือภาพสองอันเกิดขึ้นใช่ไหม อันแรกกับอันที่สอง ก็คือ The Tower แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ แล้วก็มา King of Cups ซึ่งมีความอ่อนโยนในตัว แล้วก็มีความซาดิส Fifty Shades ชัดๆเลย คนที่คิดกับคุณแบบนั้นอะ โอ้ ใครเนาะ แล้วก็ Knight of Wands นะคะ Knight of Wands นะคะ Knight นะคะ of Wands นะ เขายังมีความลุ่มหลงในเรื่องของเซ็ก คือคนนี้อาจจะเป็นคนหื่น หื่นจัด หื่นชนิดที่แบบว่า แรกๆเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนแบบนี้ แต่จริงๆคือแบบหื่นมากๆ หื่นแบบ อะไรอย่างเงี้ยมาก ก็เหมือน Fifty Shades นะคะ เขาจะเป็นสไตล์แบบนั้น สไตล์แบบออกแนวซาดิสชอบนั่นชอบนี่ ชอบเล่นนั่นนี่กิจกรรมก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ Three of Cups นะคะ Three of Charlie นั่นเองนะ แล้วเขาก็ลุ่มหลงในเรื่องอย่างว่าจริงๆนะ คนนี้นะ ลุ่มหลงจริง อู้ มี9ถ้วย 3ถ้วย คือลุ่มหลงมาก แต่ว่าคนนี้รักใครรักจริงนะคะ รักใครรักจริงเหมือนแบบเอาง่ายๆคือเรื่องเซ็กส์สำคัญกับเขา แล้วคนที่คุณนึกถึงเนี่ยอาจจะพูดคุยกันแล้วด้วยซ้ำ พูดคุยกันแล้ว แรกๆไม่เปิดเผยตัวตนว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้นะคะ แต่จริงๆไม่ใช่ คือหนักมาก อยู่ข้างใน อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำน่ะ ประมาณนั้นนะคะ เขาจะเป็นประมาณนั้นนะ คนที่คุณรู้จักแล้ว คนที่คุณพูดคุยกันแล้วนะคะ ใครกันเนาะ คนที่คุณพูดคุยกันแล้ว แล้วก็อายุไม่ได้มากด้วย อายุไม่ได้มาก ไล่เรียกกันหรือว่าห่างกันไม่ถึง5ปี อย่างเงี้ย ไม่เกิน 5 ปีห่างกันอะไรประมาณนี้ ความรู้สึกคือแบบแค่เล่าให้ฟังช่วงเรทของอายุแค่นั้นนะคะ Stay optimistic นะคะ about your love life นะคะ คนนี้จริงๆไว้ใจได้เพราะว่าเขารักเดียวด้วย แต่ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็แอบน่ากลัวตรงที่มันแอบซาดิสโรคจิตเนาะ deception แรกๆก็บอกไปแล้วว่าเขาอาจจะไม่แสดงพฤติกรรมแบบนี้หรือว่าอะไรเลย แต่หลังๆมาระวังนะ รุนแรงค่ะ คนนี้รุนแรง ชัดเจน keep an open mind แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจนะว่า การที่เขาแสดงแบบนี้คุณจะชอบหรือไม่ชอบ เป็นตัวตนของเขา นะ จริงๆ คุณอาจจะชอบก็ได้นะ New Love นะคะ เป็นคนคุยของคุณนั่นแหละ ที่เขาแบบ ที่คุณจะได้เห็นความอีกมุมหนึ่งของเขา อีกไซด์หนึ่งของเขาเนี่ย Flirt นะคะ คนนี้อาจจะเคยตามจีบคุณนะคะ หรือว่าก็คุยคุยกันอยู่นี่แหละ คนที่คุณคุยกันนี่แหละ นะ สไตล์เขาจะเป็นประมาณนี้นะ ตัวไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ กองที่2 วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กองสุดท้าย Infinity นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า คนนั้นนะคะ คนที่คุณนึกถึง หรือใครกันนะ ที่กำลังคิด 18 บวกกับเราเรื่องอย่างว่านะคะ เขาเป็นใครลักษณะแบบไหนอะไรยังไงนะคะ Ace of Pentacles อาจจะเป็นแฟนของคุณหรือว่าคนคุย ความสัมพันธ์คนคุยเป็นแฟนหรือว่าพลังงานของความรักที่เป็นแฟนกันนะคะ King of Pentacles ค่อนข้างที่จะรู้จักกันแล้ว มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแล้ว หรือว่าความรู้สึกที่มันไกล คำว่าแฟนแล้วอะไรประมาณนี้นะ ชัดเจนนะกองนี้ The Hangman คนที่เคยคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วย จัดไปคนนั้นเลยนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ ใช่คนที่คุณนึกถึงเลยนะคะ Ten of Pentacles นะคะ คนที่คุณเนี่ยหวังว่าจะเป็นครอบครัว แล้วเขาเองก็หวังความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารัก ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตาม แต่มันเคยมีโมเมนต์แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไปในระยะยาวได้นะคะ long term relationship นั่นเองนะคะ 8ถ้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เคยเดินออกไปแล้วกลับเข้ามา เพราะว่ามันมีความ passion addict กัน อาจจะเรื่องอย่างว่าที่เขาจินตนาการถึงเราคิดกับเรานะคะ คนนั้นนะ แล้วก็6ถ้วย คนเดิมๆจริงๆด้วยนะคะ คนที่เรารักมากเขาก็รักเรามาก ถ้าไม่รักก็คือสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจน แต่ว่ามันมีความผูกพันกันอะไรประมาณนี้นะคะ ชัดเจนมากกองที่3 คนคนนั้นของคุณ อ่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่นางฟ้าละกันนะ ขอดูไพ่นางฟ้านะคะ กล้องสว่างเกิน Free yourself นะคะ Healing family issue Separation คนเดิมๆของคุณแน่เลย Romantic feelings เหมือนที่บอกไปนะคะ เคยมีโมเมนต์แบบนี้ แล้วก็ express your love นะคะ เดี๋ยวคนนี้เขาก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ คนที่คุณเคยคุย เคยลึกซึ้งทางความรู้สึกนะคะ ลึกซึ้งทางความรู้สึกก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันแบบรู้สึกว่าคนนี้ใช่อะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้กำลังห่างๆกัน เขาก็คิดถึงเรา เราก็คิดถึงเขา เป็นพลังงานของคนที่คิดถึงกันและคนที่ห่างกัน แล้วก็คนที่แยกย้ายกันไป นะคะ แต่ทั้งนี้ก็บวกกับพลังงานของพวกคุณทั้งสองคนด้วยว่าเป็นอะไรยังไงเนาะ ไพ่ไม่ได้บอกทั้งหมดนะคะ โอเคนะ ไพ่มันจะพลังงานของใครก็ของคนนั้นที่เข้ามาดูนะคะ ถ้าไม่ตรงก็สามารถปิดไปได้เลยนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ กองที่3 รวดเร็วมาก วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย